วิธีเลี้ยงสัตว์ที่ประหยัดและทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งสะท้อนแนวคิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะใช้วัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงเป็นที่มาของคำว่าไก่ลงฟองกล่องลังไฟ มีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาวนัญญาผิวนวล 2. นางสาววรรณวิสาม่วงพุ่ม และนายชานรงค์เกตปทุม มาจากโรงเรียนศรีสโมสรวิทยา จังหวัดชัยนาทค่ะ
พ่อเราเยอะเลย เราไปทำอะไรกันดี
ลองถามเพื่อนดูสิ
มันน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลย
ทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยบ้านเราสั่งของมาเยอะเลย แต่เราไม่รู้จะไปทำเป็นประโยชน์อะไรอะ
เออแกบ้านเรามีผักตบชวาเต็มเลย เอาไปทำอะไรกันดี
เออ จะเอาทำอะไรกันดีอะเออเนาะจะทำอะไรกันดี
นี่ คิดออกแล้ว เอาทำโคมไฟกันเถอะ
ทำยังไง
ก็โคมไฟไงงั้นเย็นนี้เราไปดูของมาทำกันเถอะ
นี่เยอะเลย เอาเยอะไหม
เอาแค่พอประมาณก็ได้ ไปงั้นเราไปเก็บผักตบชวากันเถอะ
ที่มาและความสำคัญ นวัตกรรมง่ายๆ ที่เกิดจากการนำวัสดุเหลือใช้อย่างกล่องกระดาษ มาประยุกต์ใช้ร่วมกับหลอดไฟ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นให้กับสัตว์เล็ก เช่น ลูกไก่ ลูกเป็ด โดยไม่ต้องพึ่งแม่ไก่กกไข่ตามธรรมชาติ ช่วยลดต้นทุน และสะดวกต่อการเลี้ยงดูในปริมาณมาก วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างอุปกรณ์ให้ความอบอุ่นกับสัตว์เล็ก โดยใช้วัสดุเหลือใช้และประหยัดค่าใช้จ่าย 2. เพื่อส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และลดปริมาณขยะในชุมชน แหล่งสร้างรายได้ กล่องลังไฟสามารถเกิดได้หลายรูปแบบ เช่น การผลิตและจำหน่ายกล่องลังไฟสำเร็จรูป ให้เกษตรกรรายย่อยหรือผู้ที่เริ่มเลี้ยงสัตว์ รับทำตามสั่ง โดยปรับขนาดและวัสดุให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้า หรือการจัดอบรมสาธิตวิธีการทำกล่องลังไฟจากวัสดุเหลือใช้ให้ชุมชน ทั้งหมดนี้ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มจากปัญญาง่ายๆ และยังส่งเสริมอาชีพในท้องถิ่นได้ค่ะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการกล่องลังไฟเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้โดยการนำลังเก่าที่เหลือใช้มาดัดแปลงเป็นโคมไฟ ติดตั้งไฟ LED ซึ่งช่วยลดการสร้างขยะและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า อีกทั้งยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้แก่ชุมชน พวกเราขอจบการนำเสนอคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ